สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel เจ้าเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปิ้งย่างหมูกระทะนะคะเนื้อกระทะนะคะ ส่งท้ายปีกันเลยนะคะเราไม่ได้ไปปาร์ตี้ข้างนอกนะคะก็มาทำทานกันในบ้านนะคะ safe zone ของเราก็คือกับคนในครอบครัวคนที่รู้จักนะคะคิดว่าปีนี้เพื่อนๆหลายคนคงจัดปาร์ตี้กันในบ้านซะเยอะนะคะไม่ได้ออกไปไหนกันนะคะวันนี้ก็มีเมนูสำหรับปิ้งย่างและชาบูนะคะเนื่องจากหม้อชาบูไม่ร้อนนะคะเราเลยถ่ายไม่ได้นะคะเราเลยถ่ายเป็นหม้อย่างปิ้งย่างมาแทนนะคะและเราก็เปลี่ยนวิธีของการ เอาทุกอย่างไปต้มกับเตาแก๊สแล้วก็มานั่งทานกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะกิน ชาบูนะคะก็ได้ฟิลกินซุกี้กันไปสำหรับค่ำคืนนี้นะคะมาแบบสั้นๆนะคะให้หายคิดถึงกันนะคะมา ทานชาบูมาทานปิ้งย่างด้วยกันในปาร์ตี้เล็กๆสิ้นปีจ้าถ้าหากว่าใครอยากพบเจอกันอีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊าย